สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า SUZUKI GSX นะครับ 750 cc นะครับ รถจดปี 2019 นะ สภาพรถนะครับ สวยๆกันเลย ของแต่งมีมาให้ครบนะฮะ นี่กันสะบัดโอลินนะครับ มีมาให้แล้วนะ นะครับ ท่อนะครับเป็นโยชิมุระนะครับ ของแท้เลยนะครับ นี่นะฮะ ปั๊มบนแบมโบ้นะครับ มือคลัตช์ของแต่งนะฮะ สภาพรถนะ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ใครกำลังหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะฮะ นี่ดูสภาพรอบคันนะครับ สวยๆนะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ